สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้แม่มิวก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าแม่มิวเจอกับสามีของแม่มิวได้ยังไงนะคะ ก็อย่างที่แม่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าแม่มิวเจอกับสามีของแม่ โดยการที่เราสองคนเจอกันในแอปนะคะ แอปหาคู่ก็คือแอปไทยคิวปิดเนาะค่ะย้อนกลับไปเท้าความย้อนกลับไปเมื่อ ปี 2017 นะคะ ตอนนั้นแม่ก็ มาทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะทำอยู่ใน ห้องรับรองพิเศษของสายการบินหนึ่งนะคะ เป็นชั้นของธุรกิจกับ First Class นะคะ แม่ก็จะทำอยู่ฝั่ง Concourse E นะคะจ้าแล้วตอนนั้นเพื่อนๆค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ค่ะ ตอนนั้นเพื่อนๆของแม่มิวเขาก็มีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่เนาะทุกคนก็จะมีแฟนเป็นฝรั่งเนาะแล้วทีนี้ก็เลยเขาก็เลยแบบแนะนำให้เล่นนะคะ เล่นแอปหาคู่สิอะไรเงี้ยเออพี่โสดอยู่ไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้เนาะแล้วตอนนั้นเขาก็แนะนำมาแม่ก็เลยลองเล่นดูจ้าลองเล่นหาแฟนฝรั่งเนาะเพราะเราเคยมีแฟนเป็นคนไทยมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ว่า มันไปด้วยกันไม่รอดเนาะเพราะว่าเออมันหลาย ๆ อย่างอะค่ะ มันไปด้วยกันไม่รอดแล้วก็ทีนี้ก็เลยโสดอ่ะแม่ก็เลยตั้งใจว่าจะไม่หาแฟนไทยเราจะไม่เอาแฟนไทยแล้วก็เลยตั้งใจที่จะหาแฟนฝรั่งนี่แหละค่ะ แต่ว่า อย่างที่ว่านะคะว่า แม่ทำงานอยู่ในดงฝรั่ง แต่ว่าแม่ก็ไม่เจอคนที่ใช่อะค่ะเพื่อนๆแม่ก็เริ่มคุยกับพ่อมาตั้งแต่เดือน ปลายมีนา ปลายมีนา 2017 นะคะพอเราแลกไลน์คุยกันใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เริ่มคุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่า ชอบพ่อของลูกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาดูแก่เนาะแล้วก็ทีนี้แบบว่าหมายถึงว่าอายุเยอะกว่าเราไงคะเพราะว่ามัน เรา แม่กับพ่ออะค่ะ อายุห่างกันอยู่ประมาณ 17 ปีอะค่ะ ก็เลยว่าเออรู้สึกว่า เอออายุเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนั้นก็พอคุยไปคุยมาเขาก็สม่ำเสมออะค่ะ คือแบบ เขาถามเราเป็นไง แล้วก็ส่งข้อความอะไรคือแบบทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเดิม Good morning ทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบ เป็นตั้งแต่แรกที่เราคุยกันในแอปอะค่ะ ว่าเป็นยังไง พอเราให้ไลน์ไปเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยขอเฟซนะคะ แล้วทีนี้เราก็ให้เฟซไป เราคุยไปคุยมาอ้าวแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ คนคนนี้แหละถึงอายุจะเยอะหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าเออเขาแบบว่าอบอุ่นดีนะคะ แล้วก็แบบว่า take care เราดี แล้วก็เหมือนแบบเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยดีนะคะ ก็เลยเลือกคุยกับพ่อมาแค่คนเดียวนะคะ หลังจากนั้นแม่ก็อีกสี่ห้าคนอะไรที่เราคุยกันพร้อม พร้อมกันนะคะเราก็ไม่คุยแล้วนะคะ เราก็คุยกับแค่พ่อมาคนเดียวเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า เออ ฉันเจอเธอ ผมเจอคุณแล้ว ผมเจอคนที่ใช่แล้ว ผมก็จะไม่เล่นแอปนี้แล้วนะ ผมจะปิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าคุณคิดว่าคุณ จริงจังกับฉันแล้วก็เออจริงใจนะคะ ฉันก็จะปิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคือจะปิด เว็บหาคู่นั่นนะคะหมายถึงว่าปิดประวัติเราปิดบล็อกตัวเราเองอะค่ะ แล้วก็แม่ก็ปิดไปเหมือนกันนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ความสัมพันธ์เราก็คุยกันมาเรื่อยๆค่ะ มีวิดีโอคอลคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้พ่อเขาก็เลยบอกว่าให้แม่ มาเที่ยวที่สวีเดน แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า โอ๊ยแม่มาไม่ได้หรอกนะ เงินเดือนแม่แค่นี้เองอะไรเงี้ย คงต้องเก็บเงินประมาณ5 ปีแม่ถึงจะไปได้แม่ยังจำคำพูดนี้ได้อยู่เลยนะคะ แล้วทีนี้พ่อเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันออกให้เดี๋ยวฉันออกค่าตั๋วค่าอะไรให้เธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคนแรกที่แบบว่าจริงจังมากเลยก็คือว่าพ่อ ก็คือสามีปัจจุบันนี้นะคะ คือแบบว่าจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แม่ก็เลยลองใจเขาดูเนาะว่าแม่ไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเออแม่ไปทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแม่เงินเดือนน้อยแม่ยังต้องส่งให้กับคนที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ ส่งเงินให้พ่อแม่ ยังต้องส่งให้น้องเรียนอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันออกให้เธอเดี๋ยวฉันซื้อตั๋วให้เธอเธอไปทำวีซ่านะอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันจะให้เธออะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยบอกว่าเออฉันยังไม่ไปหรอกถ้าเธออยากให้ฉันไป แม่ก็เลยลองใจไปอีกทีเนาะว่า ถ้าเธออยากให้ฉันไปอ่ะเธอต้องมาหาฉันที่ประเทศไทยก่อนแล้วทีนี้ฉันถึงจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ เออเราบอกว่าเราอะยังไม่ได้แต่งงาน แล้วพ่อแม่ฉันคงไม่ให้ฉันไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เธอก็มาที่สวีเดนก่อน แล้วเราก็มาแต่งงานที่สวีเดนก่อน แล้วทีนี้กลับไปแล้วไปแต่งงานที่ประเทศไทยกัน เขาก็คือเริ่มเปิดประเด็นมาเขาก็คือคุยอย่างนี้กันเลยนะคะ แม่ก็เลยแบบว่า โอเคในเมื่อถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้เขารักเราจริงหรือว่าเออถ้าเกิดว่าเขารับได้ในสิ่งที่เราพูดอย่างนี้นะคะ ก็คือแม่ก็จะคุยกับคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็เลยพูดไปเลยจ้าว่า เออเอาแม่มีภาระนะ แม่ยังต้องส่งเงินให้ที่บ้านนะ เพราะว่าแม่เป็นพี่คนโต และแม่ยังต้องส่งเงินเดือนให้ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าแม่ส่งเงินให้ที่บ้านเดือนเท่าไหร่ แม่ก็เลยบอกว่าแม่ส่งให้เดือนละ5,000 บาทนะคะ แม่ก็เลยบอกพ่อไปเนาะอ๋อเขาก็ถามมาค่ะ แต่เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาจะให้หรืออะไรยังไงนะคะ แต่เขาแค่ถามว่าเออแม่ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ แม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ใช้อะไรบ้าง แล้วก็ให้กับคนที่บ้านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ ให้เงินแม่มาจำนวนหนึ่งเนาะไปทำวีซ่านะคะ ไปทำวีซ่าแล้วทีนี้ แม่จะบอกให้เลยนะคะอีกข้อหนึ่งแม่ก็ไปทำเพราะว่าแม่ก็บอกแม่ก็ศึกษาเนาะพอให้มาแม่ก็บอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าเธอกับฉันยังไม่เคยเจอกันเลย เธอไปให้ฉันทำวีซ่าเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ผ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลองดูถ้ามันไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือเขามีแผนที่จะบินมาหาแม่อยู่แล้วเดือนสิงหาวันที่ 20 นะคะ แล้วทีนี้ถ้าผ่านก็คือจะได้ไปเลยแต่ถ้าไม่ผ่านก็ค่อยมาทำอะไรอย่างงี้นะคะ แต่แม่จะบอกเลยนะคะว่าอย่าทำเหมือนแม่นะคะ เคสแม่เหมือนเป็นเคสที่ ฉุกเฉินมากเป็นอย่าทำเหมือนแม่นะคะ เป็นเคสที่แบบ แม่คิดว่าเป็นเคสที่แบบฉุกเฉินมากเลยนะคะ เพราะว่าพ่อเขาซื้อตั๋วซื้ออะไรแบบให้แม่แล้วด้วยนะคะ หมายถึงว่าให้แม่ได้ไปเที่ยวที่สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาซื้อตั๋วเลย โดยที่วีซ่าแม่ก็ยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า รอบแรกอะ่ะพ่อเขาอะ่ะให้แม่ไปทำวีซ่าบอกว่า เดี๋ยวฉันส่งเอกสารอะไรให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคน support ให้เราเนาะเขาก็มีเอกสารของสามีนะคะ ก็คือเขาก็ส่งมานั่นแหละค่ะส่งมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ คือ พอเราไป ยื่นอะค่ะ มันก็โดนปฏิเสธค่ะ ไม่ได้คือเหตุผลก็คือ ความสัมพันธ์มันไม่แน่นพอก็คือว่าเราไม่เคยได้เจอกันอะไรเงี้ยคุณกับเขายังไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าใครที่ยังไม่เคยเจอกับ แฟนตัวเองแล้วก็หมายถึงในเคสของแบบเหมือนแม่นะคะ แบบว่าอย่าไปยื่นนะคะมันโอกาสที่จะผ่านวีซ่าเยี่ยมมันจะยากนะคะ วีซ่าเยี่ยมหรือวีซ่าท่องเที่ยวหรืออะไรก็เหอะค่ะ ถ้า แม่ว่ามันยากนะคะ คือมาเจอกันก่อนนะคะ แล้วก็มีรูปคู่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปยื่นยังไงก็ผ่านนะคะ ถ้าเคยเจอกันมาก่อนแล้วมีรูปคู่มีแชทที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราไปยื่นเราก็จะผ่านนะคะ แต่อย่างของแม่นี่แม่ก็บอกพ่อไปแล้ว เรามีแค่แชทคุยกันมีรูป ที่แบบส่งคุยกันว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จริงแต่ว่า คุณกับฉันยังไม่เคยเจอกันเลยยังไงก็ไม่น่าจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็บอกพ่อแต่พ่อก็ดื้อเนาะแม่ก็ไปทำสรุปคือไม่ผ่านจ้า พ่อก็เลยบินมาวันที่ 20 สิงหานะคะเขาก็เลยเอาเอกสารมาด้วยวันแรกที่เขาบินมาถึงที่ สวีเดนนะคะ วันแรกที่เขาบินมาถึงที่สวีเดนแม่ก็ไปรับเขาที่สนามบินนะคะ แล้วก็ทีนี้ขึ้นไปบนดอยด้วยกันเลยค่ะ หมายถึงว่ากลับไปที่บ้านเลยนะคะ กลับไปหาพ่อกับแม่นะคะ ว่านี่นะอะไรเงี้ยว่าเขา มาแล้วมาทำตามอย่างที่บอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้มาหลอกเราแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จริงใจกับเราเงี้ยค่ะเขาก็พิสูจน์ให้พ่อกับแม่เราที่บนดอยเนาะแต่คนที่บ้านเขาก็ช่วงแรกเขาก็จะเป็นห่วงนะคะว่า เออเธอจะไปจริงเหรอเธอไม่เคยไปเลยเธอไม่กลัวเหรอภาษาเธอก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าไม่กลัวเขาหลอกไปขายเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาหลอกเธอไปขายตัวทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เป็นห่วงเราอะเนาะ แต่ด้วยความที่เราก็บอกแม่ว่าเออเราคุยมาสักพักหนึ่งแล้วเรามั่นใจว่าเออเขาอะ เป็นคนดีเขาไม่หลอกเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย ตัดสินใจ อะไรก็เลยตัดสินใจที่แบบเออเชื่อในความคิดของตัวเองเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะคะแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่เออถ้ามันไม่ดีหรืออะไรยังไงเดี๋ยวก็ค่อยค่อยกลับมาเออนะตอนนี้ หนูคิดว่าเออเขาอะดีเขาเป็นคนที่ ดูแลหนูได้หนูมั่นใจอย่างนั้นหนูมีเซนส์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะค่ะพอบินไปบ้านอยู่ประมาณอย่างที่แม่บอกประมาณ3 วัน ว่าสามีก็มาคุยกับพ่อกับแม่นะคะว่าเป็นเรื่องไว้เนาะว่าโอเคเดี๋ยวให้มิวอ่ะไปเที่ยวที่สวีเดนก่อน3 เดือนแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแต่งงานที่ หมายถึงว่าตัวเขาจะบินกลับมาแล้วมาขอลูกเธอนะมาแต่งงานให้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คือดีอะค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็บินไปที่กรุงเทพต่อนะคะไปทำวีซ่าต่อจ้า พอไปทำวีซ่าไปยื่นวีซ่าต่อว่าเราได้มาเจอกันแล้วนะเราได้มาเจอครอบครัวฝ่ายหญิงแล้วนะได้มาเจอครอบครัวเราได้ไปแบบ ก็คือว่ามาเจอกันแล้วได้มาถ่ายรูปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอารูปภาพที่เราถ่ายกันในบ้านกับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ไปด้วยในที่เราเขียนนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็ไปยื่นมาใหม่วีซ่าก็ผ่านค่ะเพื่อนๆก็คือจะบินพรุ่งนี้แล้วอะค่ะวีซ่าก็ได้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็บินเลยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็คือได้วีซ่ามาแล้วก็เลย มาเที่ยวที่สวีเดนนะคะก็คือมาวีซ่าเยี่ยม3 เดือนเนาะก็มาเที่ยวที่สวีเดนแล้วก็ ทุกอย่างก็คือดีพอเรามาเที่ยวตรงนี้คือสามีอ่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนรวยนะคะสามีเขาไม่ได้รวยนะเขาก็เป็นคนที่ทำมาหากินเหมือนเรานั่นแหละค่ะแต่แค่แบบว่าเออเขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงแล้วก็ สามารถ support เราได้ในระดับหนึ่งดูแลเราได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้รวยค่ะทำมาหากินเช้าค่ำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอแม่มาถึงที่สวีเดน เขาก็ถามแม่น้องว่าเออเธออยากได้อะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็พาเราไปซื้อของซื้ออะไรที่เราอยากได้นะคะอย่างเช่นแบบ สามีไม่มีหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปซื้อหม้อหุงข้าวไปซื้อของไปซื้ออะไรมา แล้วเขาก็จะมีเงินเดือนให้เราใช้นิดนึงนะคะ ก็คือไม่ได้เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่า เธอเอาไปใช้ส่วนตัวนะ เธอเอาไปซื้อกิน เธอจะไปใช้อะไรก็ได้ เธอ อันนี้ฉันให้เธออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเธอเคยให้แม่เธอเดือนละ5,000ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเธอเคยให้เงินเดือนแม่เธอเดือนละ5,000ใช่ไหม ในเมื่อเธอมาอยู่ที่นี่ เธอส่งให้พ่อแม่เธอไม่ได้โอเค เดี๋ยวฉันส่งไปให้เอง คือแบบเราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในตัวเขาเนาะว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มองข้าม แต่เขาก็ไม่เคยบอกแม่ว่าเขาจะให้พ่อกับแม่เราแบบนี้นะ เท่านี้นะอะไรเงี้ยเขาไม่เคยพูดคำนี้ไงคะพอมาถึงเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคน support ให้เธอเองนะ เพราะว่าพ่อกับแม่เธอก็จะได้ มีเงินใช้ มีเงินซื้อกับข้าวกินอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็ น่ารักค่ะ สามีก็น่ารักเนาะเขาก็ส่งไปให้ค่ะ ค่ะแม่ก็มาวีซ่า3เดือนเนาะแม่ก็มาดูมาเที่ยวมาอะไรอยู่ที่สวีเดนเนาะพอเดือนพฤศจิกนะคะ สามีก็เขาก็เลยใช่ไหมคะเขาก็ให้แม่เลือกทริปนะคะว่าแม่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาได้วันหยุดเขามีวันหยุดนะอะไรเงี้ยเขาให้แม่เลือก ว่าแม่อยากไปเที่ยวที่ไหนเบอร์ลิน หรือว่ามิลานหรือว่า ปารีสนะคะเขาก็ให้แม่เลือกเนาะแล้วแม่ก็เลย เอยใจอะแม่ก็จะไปปารีสแม่ก็เลยบอกว่าฉันอยากไปปารีสฉันยังไม่เคยไปเลย เพราะว่าฉันเคยดูแต่ในหนัง แล้วก็ เคยคิดว่าสักวันหนึ่งโอ้ยก็อยากจะไปจังเลยเห็นทำไมดาราเขาชอบไปดาราเขาแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเราก็ชีวิตเราก็อยู่ในแบบบ้านนอกเนาะก็คือเด็กบ้านๆคนหนึ่งอะค่ะไม่เคยคิดว่าจะได้ไปเนาะก็เลยบอกแฟนว่าไม่ฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะได้ไปถ้า ฉันอยากไปฉันก็อยากไปที่ปารีสนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปกันที่ปารีสนะคะ ก็บินไปที่ปารีสนะคะ แล้วทีนี้ ก็พ่อเขาก็ ขอแม่แต่งงานใน บนหอไอเฟลนะคะ ค่ะ ก็คือ กว่าจะได้ขึ้นไปที่หอไอเฟลนะคะ ก็คือแบบรอเวลาแบบประมาณ3-4ชั่วโมงนะคะ ต่อคิวกันยาวมากเลยจ้ะ ต่อคิวกันแบบว่า หมายถึงว่ามันเหมือนเป็นลิฟต์อะนะคะ แล้วก็ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ คนเยอะมากก็ต่อคิวรอนาน แต่ถ้าเพื่อนๆจะเดินขึ้นบันไดก็ได้นะคะ ถ้าเดินไหวนะคะอันนั้นก็คือฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์แต่ก็ แม่ก็รอนะคะ รอได้นะคะ ก็คืออากาศก็หนาว แต่แม่ ไม่คิดว่าเขาจะมาขอแม่แต่งงาน ตอนนั้นหรอกนะแม่ก็ไม่คิดนะคะ แม่ก็แค่คิดว่าเขาก็อยากพาเราไปดูอะไรเงี้ย ไปดูวิวเขาว่าอย่างนี้ ก็เลยรออ่ะพอขึ้นไปสามีก็เลยขอแม่แต่งงานเธอเธอแต่งงานกับฉันไหมอะไรเงี้ยนะคะ แม่ก็เลยว่าแม่ก็แต่งงานแล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ยังเป็นภาพที่แบบเป็นภาพที่ประทับใจเนาะมันเป็นภาพที่ตราตรึงแล้วก็ยังอยู่ในหัวใจมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็มันเป็นภาพที่แบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะมีโมเมนต์นี้นะคะ ก็คือสามีก็ทำให้เราเนาะ ก็ขึ้นไปดูแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยคุกเข่าเลยค่ะ เหมือนในทีวีเลย <laughs> คุกเข่าเหมือนในทีวีเหมือนเจ้าชายกับเจ้าหญิงเลยค่ะ ว่าเธอเธอแต่งงานกับฉันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลย ให้คนที่มาดูด้วยกันเนี่ยแหละค่ะผู้ชายคนนึงอ่ะเขาถ่ายแล้วก็คนรอบข้างเขาก็ตบมือให้นะคะ ก็มีรูปภาพเดี๋ยวแม่จะให้ดูไว้ตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะเพราะเขาก็แค่ถ่ายรูปไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดีใจค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ก็ประทับใจแล้วก็ตราตรึงจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังจำโมเมนต์นั้นได้เนาะเป็นโมเมนต์ที่แบบ มันครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนาะเราไม่คิดว่าเราจะโดนผู้ชายมาขอแต่งงาน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้แบบไปในที่ที่เราฝันไว้หรือว่าที่ที่เราคิดไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลังจากนั้นแม่ก็ say yes ใช่ไหมคะแม่ก็ say yes แล้วแม่ก็เลยเราก็เลยลงมากันก็ไปเที่ยวทริปนั้นก็ถือว่าเป็นทริปที่แฮปปี้มากค่ะ ค่ะแล้วพอกลับมาจากทริปปารีสใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลย คุยเรื่องแต่งงานกันนะคะ สามีเขาก็เลยคุยเรื่องแต่งงานกัน แล้วก็ทีนี้ สามีก็เลยถามว่า คุยแบบประมาณว่าคนไทยอ่ะมันต้องมีสินสอดด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่บ้านเธอ อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการเท่าไหร่หรอ เธอถามพ่อกับแม่เธอซิว่าเขาจะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยเริ่มคุยจริงจังเรื่องแต่งงานว่าจะทำยังไงแบบไหนอะไรอย่างนี้ แล้วแม่ก็เลยโทรไปหาแม่ของแม่ที่เมืองไทยนะคะว่า สามีถามว่า แม่จะเอาสินสอดเท่าไหร่ แล้วก็เขาจะมาแต่งงาน เดือนนี้เดือนนี้วันที่นี้อะไรอย่างนี้นะคะก็แม่จะเอาสินสอดเท่าไหร่ แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า โอ๊ยแม่ไม่ขอหรอกว่าเอาเท่าไหร่ แล้วแต่ว่า สามีแม่จะให้ได้ แล้วก็แม่ไม่ขอด้วย ก็ขอแค่ให้สามีเราอะดูแลเราให้ดี ดูแลเราให้ได้แค่นั้นค่ะ ก็แล้วแต่แล้วที่เหลือก็คือแล้วแต่ว่าสามีจะให้เท่าไหร่นะคะ แม่ก็เลยมาบอก กับสามีเนาะว่าสามีแล้วแต่เธอแม่บอกว่าแล้วแต่เธอเธอจะให้เท่าไหร่แม่ก็เอาแค่นั้น แต่ขอให้เธอดูแลฉันให้ดี นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้สามีก็เลยคิดเองเออเองก็เลยให้มาจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เลยมาแต่งงานเนาะเราก็มา plan กันแบบจริงจังแล้วค่ะทีนี้ก็ plan จริงจังเรื่องแต่งงาน ก็คือแพลนกันเลยว่าคุยกันว่าแต่งงานใช้อะไรบ้างใช้อะไรใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสรุปว่าแม่ก็จะไม่ใส่ชุดขาวแม่ก็จะใส่ชุดดอยแม่แต่งงานนะคะ เพราะว่านะคะหนึ่งก็คือเราเป็นชาวเขาเนาะพ่อแม่ก็ภูมิใจนะเราก็ใส่ชุดดอยเราก็แต่งนะคะ แล้วก็สองก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปเช่าเนาะก็เอาชุดที่เรามีอยู่แล้วก็ใส่ไปเลยเนาะก็เลยกลับไปแล้วทีนี้ก็มาแต่งงานวันที่5นะคะ ก็คือมาแต่งงานวันที่ 5 มกราคม 2018 นะคะ ปัจจุบันเราก็แต่งมาได้ 4 ปีแล้วเนาะ4 ปี 4 ปีกว่า 4 ปีค่ะ แล้วทีนี้ก็มาแต่งงานก็จัดแบบบ้านๆเลยค่ะ จัดแบบอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปภาพมาให้ดูค่ะ จัดแบบบ้านๆแบบที่บ้านเลยค่ะ เรียบง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ จ้า แล้วหลังจากนั้นแม่ก็เริ่มทำ UT ค่ะ แล้วเราก็ไปทำวีซ่า UT นะคะ หลังจากที่เราแต่งงานเสร็จแล้วก็เอาไปจดทะเบียนสมรสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำ <laughs> ลูกชายค่ะ <laughs> แล้วเราก็ไปทำวีซ่า UT นะคะ UT วีซ่าเสร็จแล้วเราก็แม่ก็รอแค่ 3 เดือนเนาะแม่ก็ได้วีซ่านะคะ หลังจากนั้นแม่ก็บินมาใช้ชีวิตอยู่ที่สวีเดนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับพ่อวีซ่าว่าแม่ตอนนี้แม่อยู่ด้วยวีซ่าอะไรทำอะไรต่อไปในคลิปหน้านะคะ ถึงตอนนี้แม่ก็เลยคิดว่าแม่ดีใจที่ได้เลือกพ่อนะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนดีเนาะ เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่แบบ ยังไงอะคะเสมอต้นเสมอปลายมันเป็นตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันครั้งแรกที่เราเจอกันเขาเป็นยังไงจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ มีแต่แบบ จะดีเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วแม่ก็เลยรู้สึกว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีที่ได้ สามีที่ดีนะคะเขาก็ไม่ได้รวยแต่เขาก็สามารถดูแลเราได้ แล้วเขาก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูกอย่างเงี้ยค่ะเขามีเวลาเขาก็คือเต็มที่กับลูกเต็มที่กับเราอะไรอย่างงี้นะคะ แม่ก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยชีวิตเราก็โชคดีนะ โชคดีที่ได้เจอคนดี โชคดีที่แบบ เรามีครอบครัวที่น่ารัก เราอยากมีลูกเราก็ได้ลูกแล้ว เราอยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเราก็หาเอาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลูกสาวร้องอีกแล้วค่ะ แล้วมาเล่าคุยกันนะคะ ถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวแม่ก็จะพยายามมาคุยมาอะไรแวบมาหาคุยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวร้องแล้วค่ะ แม่ก็ต้องไปแล้วนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่มิวด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คนสวยค่ะ คนสวย จ้ำม่ำเลยค่ะ